เพื่อนๆครับ ค่ำคืนนี้ไม่ใช่คืนธรรมดา เพราะมันคือคืนที่ตำนานของอินทรชิตกำลังจะถือกำเนิดขึ้น ณเมืองลงกา ภายในพระราชวัง คือราชาอสูรผู้ไม่มีใครกล้าท้าทาย ทศกัณฐ์เจ้าแห่งลงกา ผู้ครอบครองทั้งอำนาจและความมืด และในคืนนั้นเอง เสียงร้องหนึ่งเสียงก็เปลี่ยนชะตาทั้งอาณาจักร บุตรแห่งอสูรได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ตั้งแต่ยังเด็กพลังของเขาก็ไม่เหมือนใคร มันรุนแรงจนแม้แต่อสูรด้วยกันยังหวาดกลัว ฤาษีผู้หยั่งรู้ชะตากล่าวคำหนึ่งขึ้นมา เด็กคนนี้จะเป็นได้ทั้งผู้กอบกู้และผู้ทำลายโลก ตั้งแต่วันนั้นอินทรชิตไม่ใช่แค่เด็กธรรมดาอีกต่อไป เขาถูกส่งไปฝึกวิชาที่ไม่มีใครกล้าแตะ และนี่คืออาวุธที่แม้แต่เทพยังต้องหวาดกลัว ศรแห่งอินทระผู้พิฆาตสวรรค์ และในสนามรบชื่อของเขาเริ่มกลายเป็นฝันร้าย อินทรชิต นักฆ่าแห่งลงกา ในสายตาของพ่อเขาคือความหวัง แต่ในใจลึกๆ เขาคืออาวุธที่อันตรายที่สุด แต่ในอีกฟากหนึ่งมีนักรบที่กำลังเตรียมตัวเช่นกัน พระรามผู้จะหยุดอินทรชิต หลังชัยชนะไม่มีเสียงโห่ร้อง ไม่มีเสียงยินดี มีแค่เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เพิ่งรู้ว่าการฆ่าคนครั้งแรกมันไม่ง่ายเลย ทศกัณฐ์เดินเข้ามาวางมือลงบนบ่าลูกชาย เจ้าทำได้ดี แต่จงจำไว้เจ้าไม่มีสิทธิ์อ่อนแอ คืนนั้นเขาไม่ได้กลับไปพัก แต่เลือกจะเดินเข้าสถานที่ไม่มีใครควรเข้า และที่นั่นเองเขาได้พบพลังต้องห้าม ศรนาคบาศอาวุธที่ผูกชะตาทั้งสามโลก อินทรชิตกำมือแน่น มองพลังในมือ ไม่ว่าเทพหรือมนุษย์ข้าจะโค่นให้หมด และตั้งแต่วินาทีนั้น สงครามที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้น เขาไม่ใช่แค่นักรบอีกต่อไป เขาคืออาวุธของลงกา ฝั่งวานรเริ่มรู้สึกได้ว่าบางอย่างกำลังมา และมันไม่ใช่เรื่องดีเลย อินทรชิตไม่พูดอะไรเลย เขาแค่ง้างศร แล้วก็ ปัง นาคบาศถูกปลดปล่อย แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะพัง มีร่างหนึ่งพุ่งเข้าไปขวางหนุมาน โดนเต็มๆครับ นาคบาศมันไม่ใช่แค่แรง มันคือพลังที่เหมือนจะฉีกทั้งสนามรบให้ขาด หนุมานยังไม่ตายครับ แต่ดูสภาพดิ เหมือนร่างจะไม่ยอมฟังคำสั่งแล้ว พวกวานรแตกตื่นกันหมดครับ หนุมาน ถอยก่อน ถอย ตรงนั้นเองครับ พระรามเห็นทุกอย่างและความเงียบของพระองค์มันน่ากลัวกว่าเสียงคำรามอีก พระรามก้าวออกมา ไม่เร็ว ไม่รีบ แต่ทุกก้าวเหมือนกำลังบอกว่าศึกนี้ข้าจะรับเอง เงียบครับ เงียบแบบที่ทำให้หัวใจเต้นดังขึ้นเอง เพราะนี่คือครั้งแรกที่พระรามยืนตรงหน้าอินทรชิต พระรามไม่ตะโกนไม่ขู่ครับ พระองค์ยกศรเหมือนบอกว่า พอแล้ว ศรพระรามเฉียดหน้าไปนิดเดียวครับ แต่อินทรชิตหลบเหมือนรู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว อินทรชิตไม่ยิงใส่ตัวพระรามก่อนครับ เขายิงพื้นให้สนามรบแตกเหมือนแผ่นดินไหว พระรามก็โดดหลบแล้วลงพื้นแบบนิ่งกริบครับ เหมือนบอกอินทรชิตว่าแค่นี้ไม่พอ ตรงนี้เองครับ พระรามเริ่มเปิดพลังจริง ไม่ใช่เพื่อโชว์ แต่เพื่อจบศึกนี้ อินทรชิตเริ่มรู้แล้วครับว่าอีกฝ่ายไม่เล่นๆแล้ว นี่คือศรเทพสุริยะครับ พลังแห่งแสงอาทิตย์โดยตรง อินทรชิตก็ไม่ถอยครับ เขาปลดหน้าขบาดขั้นสูงทันที แสงทองปะทะหน้าเขียว ฟ้าดินแทบแยกออกจากกัน อินทรชิตหยุดสู้ตรงๆครับ แล้วเริ่มเล่นของจริง มายา พระรามเริ่มงงแล้วครับ อันไหนของจริง อันไหนภาพลวง ยิงโดนครับ แต่ไม่โดนตัวจริง นี่แหละกับดักของอินทรชิต อินทรชิตไม่ได้บุกครับ เขาเริ่มล่า โดนแล้วครับ พระรามโดนจริงๆ ครั้งแรก เกมเริ่มเปลี่ยนแล้ว ตอนนี้พระรามเริ่มมองไม่ชัดแล้วครับ เลือดกับพลังมันกำลังหายไป ในวินาทีนั้น ภาพของนางสีดากลับมาชัดที่สุดในใจพระราม จากคนเจ็บกลายเป็นเทพ พระรามตื่นเต็มรูปแบบแล้วครับ ศรนี้ไม่ใช่แค่ฆ่า แต่มันคือคำตัดสิน ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีคำพูด มีแค่แสงกับชะตากรรม
หลังศึกสงบ สิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่เสียงชัยชนะ แต่คือความเงียบและบาดแผลของสงคราม
บางครั้งคำขอบคุณไม่ต้องพูดออกมา แค่มองตาก็เข้าใจกัน ที่ลงกา ความพ่ายแพ้ไม่ได้ดับไฟแค้น แต่มันจุดมันขึ้นมาใหม่ ความโกรธของอสูรกำลังเปลี่ยนเป็นคำสาบานที่จะไม่ยอมแพ้ เมื่อศึกหนึ่งจบ อีกศึกหนึ่งก็เริ่มต้นขึ้นโดยไม่มีใครหยุดมันได้ ในเงามืดของลงกา สงครามไม่ได้เริ่มจากดาบ แต่มาจากแผน ขณะที่อสูรวางหมาก ใครบางคนก็กำลังเฝ้ามองจากที่สูงที่สุด และเมื่อชะตากรรมเริ่มสั่นคลอน สวรรค์ก็ไม่อาจนิ่งเฉย สงครามไม่อาจชนะได้ด้วยคนเดียว แต่มันต้องใช้พันธมิตร เมื่อทุกฝ่ายพร้อม ขอบฟ้าแห่งสงครามใหม่ก็เริ่มปรากฏขึ้น เมื่อสัญญาณถูกส่งออกไป สงครามก็ไม่มีทางหยุดได้อีก สองกองทัพเผชิญหน้ากัน เหมือนคลื่นยักษ์สองสายที่กำลังจะชนกันเต็มแรง
บนท้องฟ้าหนุมานกำลังสู้ในพื้นที่ที่ไม่มีคำว่าหลบผิดพลาด เมื่อพระรามและพระลักษมณ์ยืนเคียงกัน ไม่มีศัตรูใดผ่านแนวนี้ไปได้ง่ายๆ แต่ท่ามกลางความวุ่นวาย บางสิ่งกำลังตื่นขึ้นมาอย่างเงียบงัน ในเงามืดของสนามรบ หนุมานมองเห็นความลับที่อาจเปลี่ยนทั้งสงคราม สิ่งที่ถูกผนึกไว้ไม่ใช่เพราะมันอ่อนแอ แต่เพราะมันอันตรายเกินไป เมื่อข่าวร้ายมาถึง ผู้นำที่แท้จริงต้องนิ่ง แม้ในใจจะสั่น พลังมืดเริ่มแผ่ขยายเหมือนมีชีวิตของตัวเอง ทศกัณฐ์ไม่ต้องการแค่ชัยชนะ เขาต้องการการครอบงำ เมื่อความมืดเริ่มมีรูปร่าง สงครามครั้งนี้ก็เปลี่ยนไปตลอดกาล หนุมานรีบนำข่าวร้ายมาเตือนก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป สนามรบไม่ได้เป็นของใครอีกต่อไป มันกำลังถูกกลืนกิน บางครั้งผู้นำที่แท้จริงต้องเลือกแม้จะเจ็บปวด และในวินาทีนั้นศัตรูตัวใหม่ก็เปิดฉากโจมตีเป็นครั้งแรก พลังของหนุมานกำลังถูกดึงออกไปทีละน้อย เหมือนชีวิตกำลังจะถูกพราก แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะสาย ใครบางคนก็ยืนขึ้นมาปกป้องทันที ท่ามกลางความโกลาหล พระรามมองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น เขารวบรวมพลังทั้งหมดเพื่อสร้างอาวุธที่มีไว้เพื่อจบความมืดนี้ และศรดอกแรกพิสูจน์แล้วว่า ความมืดไม่ได้อยู่ยงคงกระพัน ชัยชนะไม่ได้มาจากพลังอย่างเดียว แต่มาจากสติ เมื่อผู้ล่ารู้ว่าเหยื่อกำลังตั้งตัว เขาก็เริ่มขยับก่อนใคร บางครั้งต้องยอมเป็นเหยื่อเพื่อวางกับดักที่ใหญ่กว่า แสงและพลังใจกำลังถูกวางเป็นเครือข่ายอย่างเงียบงัน และเมื่อทุกอย่างพร้อม สงครามรอบใหม่ก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง อินทรชิตปล่อยม่านภาพลวงตาทำให้ความจริงเริ่มสั่นคลอน แม้แต่ศรแห่งแสงก็ยังถูกหลอกด้วยเล่ห์กลของศัตรู แต่พระรามรู้ดี ชัยชนะไม่ได้เริ่มจากสายตา แต่มาจากใจ เมื่อหนุมานปลดปล่อยพลัง กองทัพทั้งสนามรบก็ลุกขึ้นสู้พร้อมกัน แสงแห่งความหวังถูกรวบรวมไว้ในศรดอกเดียว เพื่อชี้ชะตาศึกนี้ ศรดอกนั้นพุ่งทะลวงภาพลวง เหมือนความจริงที่ไม่มีใครหยุดได้ เมื่อเกราะแตก อินทรชิตก็รู้ทันทีว่าศึกนี้ไม่ง่ายอีกต่อไป พระรามและพระลักษมณ์ไม่ต้องพูดอะไร แค่สบตาก็พร้อมสู้จนสุดทาง อินทรชิตทุ่มพลังทั้งหมดที่เหลือเพื่อคำสาปสุดท้าย เมื่อฝุ่นควันจางหาย ชัยชนะก็ปรากฏขึ้น แต่ทุกคนรู้ดี นี่คือความสงบก่อนพายุลูกสุดท้าย แม้ศึกจะใกล้จบ แต่ความมืดยังไม่ยอมสลายไปง่ายๆ ชัยชนะมาพร้อมบาดแผลที่ไม่มีใครมองไม่เห็น ในใจของนักรบยังมีคำสาบานที่ไม่อาจลบเลือน สองพลังสุดท้ายถูกปล่อยออกมาเพื่อชี้ชะตาของสงครามนี้ เมื่อศึกจบลง นักรบผู้ยิ่งใหญ่ก็ต้องยอมรับชะตากรรม อินทรชิตปล่อยลมหายใจสุดท้ายท่ามกลางความเงียบงัน ในวินาทีสุดท้ายศัตรูก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่รู้สึกเสียใจ เมื่อพายุผ่านพ้น สนามรบเหลือเพียงความว่างเปล่า แต่ที่ลงกาความสูญเสียกำลังกลายเป็นความแค้น สงครามครั้งนี้อาจจบลง แต่ศัตรูตัวจริงเพิ่งเริ่มเปิดตา และโชคชะตายังไม่ยอมปล่อยใครไปง่ายๆ